สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว กับข้างทาง 7888 วันนี้ ผมได้เหรียญระลึกชาติมาองค์หนึ่งครับผม ระลึกชาติหลวงพ่อไฉน จังหวัดขอนแก่น อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญพญานาคครับผม นี่ครับ ท่านนิมิตฝันเห็นพญานาค เป็นพญานาค อาจจะเป็นรุ่นแรกมั้งครับ ออกประมาณปี5กว่าวัดแรกของหลวงพ่อวัดคุณากรเนาะ วัดแรกที่อยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะ เป็นวัดคุณากร ครับ ตอนนี้ก็สร้างอยู่ครับผม สร้างเป็นอันนี้เป็นเหรียญเขา ตอนนี้รู้สึกเหรียญใหญ่มั้ง จะมีเหรียญเล็กด้วยมั้งผมก็ไม่แน่ใจ สร้างจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่รู้ พอดีผมได้มาผมก็พามาชมครับผม เผื่อใครสนใจ ก็มีประสบการณ์เยอะแยะครับผม ออกต่างประเทศก็เยอะครับ คนจีนก็ห้อยกันครับ พญานาค ครับผม เหรียญออกมาชัดเจนสวยงาม รูปทรงเหรียญเนื้อเหรียญตึง นี่ครับเงาแวบเลยครับ ขนาดทองแดงนะครับ ออกตั้งแต่ปี5กว่าแล้วมั้งครับ ก็ไม่แน่ใจ <laughs> มาอยู่ขอนแก่นไม่ทันเนาะ เดี๋ยวได้ความรู้ยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวผมหามาให้ มาพูดคุยให้ฟังครับผม ตอนนี้อันดับแรกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม กด Subscribe ให้ด้วยครับผม ให้น้องให้นุ่งเป็นกำลังใจนะครับ นี่ครับ เผื่อใครชอบเหรียญนี้ ราคาตอนนี้ก็ประมาณ 300-500 ครับผม อันนี้ผมได้มา 360 บาท ราคาบูชาน่าซื้อของดีราคาถูกครับผม พุทธคุณหลักล้าน ก็ถ้าใครสนใจต่อผมก็จะปล่อยให้ 450 เนาะ ผมบวกกำไรค่าส่งอีก 50 บาทเป็น 500 นะครับ <laughs> เพราะว่าบ้านผมอยู่ไกลที่ขนส่งเนาะ ผมก็ขอนิดนึง ขอกำไรหน่อยนึงเนาะ ก็ลองถ้าอยากได้ถูกก็ลองหาในกลุ่มก็มีครับผม ไม่เป็นไรครับผม ถ้าชอบก็ทักมาครับผม ส่งเบอร์โทรมาก็ได้ใต้คอมเมนต์ครับผม ผมจะโทรหาโทรถามครับผม ส่งเฟซมาก็ได้ครับผม ผมทักหา นี่ ผมจะพาชมครับผม ผ่านไป2 นาทีแล้ว มา อันดับแรกมาที่โค้ดก่อนเลย ลายเซ็นเอา ลายเซ็นหลวงพ่อ โอ้ นี่ <laughs> ขออภัยครับผม นี่ครับ ลายเซ็นอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับผม อันนี้จะเป็นพญานาคที่หลวงพ่อนิมิตครับ อาจจะไม่เหมือนพญานาคทั่วไปครับ แต่ ผมว่าพญานาคอาจจะเป็นแบบนี้ครับผมเพราะว่าผมเคยอ่านประวัติพระพุทธเจ้าเนาะก็มีนาคปกเนาะ มันก็แผ่แม่เบี้ยเหมือนงูเห่างูจงอางครับผมผมก็คิดว่าประมาณนั้นครับผม อาจจะเหมือนงูจงอางมีหงอนอะไรเงี้ยนี่ครับ ผมคิด ความคิดผมนะ ก็เหมือนหลวงพ่อท่านนิมิตเห็นนะครับนี่ครับ อันนี้ชื่อเหรียญระลึกชาติ อันนี้นี่ครับหน้าตางูนี่ครับมีหงอน อันนี้เป็นครึ่ง ตัวโอ้มีแต่หัวครึ่งตัวก็ไม่ได้เนาะตัวยาว <laughs> อันนี้เรามาชมเนื้อเหรียญดีกว่าครับ ชมเนื้อเหรียญ จะซูมอีกนิดนึงปั๊บ นี่ วับนี่โอ้ต้องซูมตัวนี้ นี่ครับเนื้อเหรียญ สวยงามครับผม เงาวิ่งเลยครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างด้านข้าง นี่ครับผมนี่ อ๋อ ไม่เห็นเลยโอ้นี่ นี่ครับนี่เห็นเป็นเส้นไหมครับอันนี้ผมอยากให้ดูเส้นครับเส้นขนแมวเส้นครับถ้าส่องตาเปล่านี่ผมว่าเห็นชัดครับผม นี่ครับเหรียญหลวงพ่อไฉนดูง่ายๆครับผม มั่นใจว่าเหรียญเสือหัวขาดเหรียญอะไรก็ช่างครับผมถ้ามีเป็นเส้นๆแบบนี้นี่ การันตีไปก่อนครับ 50% ครับผมแท้ครับแล้วก็ค่อยมาดูโค้ดดู ตัวยันเลขยันอะไรอีกทีนึงครับตัวเลขกำกับโค้ดกำกับอะไรอีกทีนึงครับนี่ครับเป็นเส้นเป็นเส้นครับ นี่ครับ เหรียญของหลวงพ่อไฉนทุกเหรียญเหรียญเสือหัวขาดทุกเหรียญครับผม ถ้าไม่มีเส้นนี้ตีเก๊ไปก่อนครับผม เนื้อของหลวงพ่อนี่จะเงาวับอันนี้เรามาดู ด้านหลัง ระลึกชาตินี่ครับเงาวับเรามาดูด้านหน้าเอาดูขอบตัดก่อน ดูขอบตัด นี่ครับ นี่ครับขอบตัดคมคม คมคมครับผม เหมือนแบบ เป็นเครื่องเนาะ สมัยหลวงพ่อแกสร้างมันก็ยุคสมัยใหม่เนาะครับเป็นเครื่องตัด มันก็คมใบมีดก็คมครับผม ตัด นะครับ แล้วก็การปั๊มการแกะนี่ก็เป็น สุดยอดครับสวยงามครับผมนี่ครับรูปแบบการแกะ นี่ครับเรามาดูอันนี้ก็โอ้เหรียญ 100% เต็มครับผมดูจมูกดู นี่ครับไม่มีการสึกหรอครับผมสวยๆครับผม ผมได้มานี่ครับสวยๆเลย ผมขายแพงก็อย่าว่าผมนะครับผมก็ซื้อมาในราคาปัจจุบันครับผมมันไม่มีใครหรอกครับที่ว่าจะขายถูกเนาะ ต้องเข้าใจกันเนาะนี่ครับดูเส้น ดูเส้นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นครับผมถ้าไม่มีเส้นแบบนี้นี่ตีเก๊เลยครับของหลวงพ่อแกดูง่ายครับผม นี่ครับ นี่อันนี้ก็เป็นเม็ดเป็นเม็ดไม่มีอันนี้ชื่อหลวงพ่อไฉน ฉนฺทสาโรนะครับ อันนี้เม็ดไอ้ก็เรียกว่าเม็ดประคำเนาะ รอบๆนี่เม็ดเท่ากันหมดครับสวยงามครับผม นี่ครับมี เส้นเกษาคมชัดลึกครับผมเป็นเส้นเป็นเส้น เราลองเปลี่ยนกล้องนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่เห็นไหม ผมว่าของปลอมนี่ ทำไม่ได้หรอกครับนี่ครับเส้นตรงเกษาท่านครับนี่ครับโอ้โห ขนแมวที่ชัดๆนี่ก็คือ นี่ครับมีรอยเหรียญเปิดมีเขาเรียกว่าอะไรผิวเปิดเนอะ นี่ครับ แล้วก็ เส้นขนแมวเนาะ เสือทุกตัวครับของหลวงพ่อเส้นขนแมวหลักสำคัญครับผมถ้าใครดูไม่เป็นเนาะ เอาขนแมวเป็นหลักก่อนเลยครับถ้าใครไม่รู้เชื่อผมครับผม <laughs> ผมสังเกตมาหลายเหรียญ นี่ครับเป็นรอยนี่ขนแมวโอ้ผมอยากถ้ามีตาเปล่าชมนี่ อันนี้เหรียญเต็มครับเหรียญเต็มร้อยไม่มีการสึกครับผม นี่ครับ ศรัทธาไม่มีคำว่าแพงครับผม อันนี้ผมก็เก็บผมก็ชอบครับเหรียญนี้ ผมก็ได้มาก็ถือว่าได้มาราคาปัจจุบันครับผม ของณตอนนี้64นะครับประมาณเหรียญละ300 400แล้วแต่ ความชอบนะครับ แต่ว่าถ้าจะต่อผมก็เปิดที่500เนาะพร้อมส่ง ถ้าว่านัดรับก็450ครับผม ลองทักมาได้ครับผม ถ้าปีหน้าก็ไม่แน่ครับอาจเหรียญอาจจะไปก่อนก็ได้ครับผม <laughs> เพราะไปหลาย มีคนทักมาหลายคนนะครับ ใน YouTube นี่ครับซื้อกับผมไปหลายคนครับผม รับประกันแท้ครับผมนี่ดูครับ ของปลอมนี่ทำไม่ได้ครับผมผมว่า นี่ดูเป็นเส้นเป็นแบบธรรมชาติเลย หลักๆสำคัญนี่ ผมว่า ขนแมวเนี่ยนะครับพี่เห็นไหมขนาดถ่ายแบบนี้ไม่ต้องใช้กล้องเนี่ย สวยงามเลยนี่ตรงเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ นี่ครับโอ้โหส่องแบบนี้เจ๋วเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเผื่อน้องนุ่งมีอันนี้พี่น้องนุ่งจะ จัดการเอากล้องสวยๆกล้องแพงๆมาส่องให้ชมกันครับผม ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เพิ่มยอดซับให้ผมด้วยเนาะ <laughs> ให้น้องให้นุ่งน้องนุ่งจะได้มาหาพระดีๆมาให้ชม อันนี้ก็จุดเริ่มต้น เนาะครูบาอาจารย์เอาใกล้ๆตัวก่อนเอาที่ ความรู้น้องมีก่อนเนาะ อันพระเก่าๆก็มีครับในจังหวัดขอนแก่นก็มีเยอะครับนอกจังหวัดก็มีเยอะหลวงปู่ผางหลวงปู่มั่นอะไรเงี้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะ แท้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่เคยเห็นเนาะ ถ้าเอามาถ้ามาพูดมาคุยมาชมอย่างเงี้ยก็เกิดคนเชื่อผมไปถ้าเกิดผมเอาของปลอมมาให้ชมให้ดู เกิดคนเชื่อผมไปก็ ว่าจากปลอมเป็นแท้มันก็ ซวยเขาอีกเนาะเดี๋ยวผมต้องหาข้อมูลมาแน่นๆอันนี้ความรู้ผมมีรับประกันได้ว่าของแท้เนาะ ไปไหนก็แท้ครับผม ถ้าใครว่าปลอมนี่ผมคืนได้เลยครับผมรับคืนเนาะ ครับผมถ้าออกจากมือผมไปอันไหนที่ว่าผมว่าแท้นะ อันไหนที่ผมว่าแท้ประกันแท้เนี่ยถ้าเขาว่าปลอมเนี่ย ผมคืนเลยยินดีคืน รับพระคืนด้วยอ๋อ ผมรับประกันให้ ขอบคุณครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม สวัสดีครับ